งามแท้แท้ ใหม่ ดาวิกา แปลงโฉมเป็นนางนพมาศสวยสง่าสมคำร่ำลือ เป็นอีกหนึ่งนักแสดงที่ทุกเทศกาลเธอคนนี้ไม่เคยพลาดเลยสักครั้งค่ะสำหรับนางเอกหน้าสวยใหม่ ดาวิกา ไม่ว่าจะเทศกาลไหน เธอคนนี้ก็เอาอยู่ ไม่ว่าจะเป็นเทศกาลฮาโลวีน ตรุษจีน วาเลนไทน์ สาวใหม่ก็จัดเต็มทุกรอบเลยจ้ะ ล่าสุดมาถึงคิวเทศกาลลอยกระทง เจ้าตัวก็ไม่พลาด ขอแปลงโฉมเป็นนางนพมาศ นุ่งชุดไทยเสื้อสบายสีทองสง่า นุ่งผ้าถุงลายไทยสีชมพูเจิดจรัส เพิ่มดีกรีความปังด้วยเครื่องประดับจัดเต็ม เกล้าผมขึ้นอวดหน้าเล็กเรียวยาว ฉีกยิ้มสวยๆ บอกได้คำเดียวเลยนะคะว่า สวยสง่างามสมคำร่ำลือจริงๆ แหม่แหม่แหม่ถ้าเข้าประกวดรับรองว่ามงลงแน่นอนค่ะ โดยสาวใหม่ยังได้เขียนแคปชั่นอีกว่า ลอยลอยกระทง เรียกว่าจัดเต็มหน้าผมพร้อมแล้ว ว่าแต่หวานใจอย่างหนุ่มเต๋อพร้อมควงสาวใหม่ไปลอยกระทงหรือยังจ๊ะ